สวัสดีครับ นี่ผม Jameindy นะครับ อยู่ในเกมที่ชื่อว่า One Piece Fighting Path นั่นเองคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวในคลิปนี้แนะนำวิธีการอัปเดตตัวเกม One Piece ของตัวแอป เซเว่น หรือว่าแอป เจ็ด กันนั่นเองคุณผู้ชมครับ ว่ามีการอัปเดตยังไงนะ แล้วก็สอนวิธีการนะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการกันครับผม เมื่อเข้ามาแล้วนะครับ ก็จะเป็นหน้านี้นะครับ ที่แบบไม่สามารถอัปเดตได้ใช่ไหมครับ ผมจะมีด้วยกัน สอง วิธีเนาะวิธีการอัปเดตนะครับ วิธีการวิธีแรกนี่ครับให้เราแตะที่ตัวแอปตัวนี้ครับ One Piece ของเรา หรือว่าไปที่ตั้งค่าแล้วก็มาที่แอป One Piece เนาะแล้วก็มาที่ตรงนี้นะครับ การอนุญาตนะครับ เกี่ยวกับพื้นที่เก็บข้อมูลตรงนี้นะครับ เรายังไม่ได้อนุญาตตรงนี้นะครับ มันก็เลยยังไม่สามารถดาวน์โหลด patch ได้สำหรับเพื่อนๆพี่ๆท่านใดสนใจเกมมือถือแนะนำร้านนี้เลยยาดาเกมเซ็นเตอร์ถูกและดีเปิดให้บริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย มีเกมมากมายไม่ว่าจะเป็น Arknights Call of Duty Mobile Tower of Fantasy Honkai Impact หรือแม้กระทั่งเกมใหม่ Metal Slug Awakening และเกมอื่นๆอีกมากมาย ที่นี่เลยยาดาเกมเซ็นเตอร์เนาะแนะนำตัวนี้นะครับให้ปิดแล้วก็เปิดใหม่สักหนึ่งรอบนะครับ ปิดแล้วเปิดใหม่หนึ่งรอบ อันนี้จะเป็นวิธีที่หนึ่งนะที่เราสามารถทำได้นะ แล้วก็เข้ามาดูกันว่ามันจะโหลด patch หรือเปล่านะ เดี๋ยวเราผ่านตัวนี้ไปนะครับ เดี๋ยวมันจะขึ้น patch ใหม่มาที่เป็นการดาวน์โหลดนั่นเองผู้ชมครับ นี่เราก็รอดูตรงนี้นะครับ ถ้าตรงนี้มันขึ้นดาวน์โหลดได้หรืออะไรแบบนี้นะครับ มันก็จะไม่มีปัญหาเนาะเนี่ยครับถ้าขึ้นแบบเนี้ยขึ้นไฟล์ขึ้นเลขแบบนี้ก็คือสามารถดาวน์โหลดได้นะ อันนี้เป็นวิธีที่หนึ่งนะครับ วิธีนี้อาจจะช้านิดนึงนะครับ ตรงนี้เห็นปะตัวเลขมันจะวิ่งค่อนข้างช้านะสำหรับใครที่แบบเอ้ยพี่วิธีนี้มันช้าจังเลยนะครับ ผมก็จะมีอีกวิธีหนึ่งนะครับ วิธีที่สองนะ วิธีที่สองนี้สามารถใช้ได้กับผู้เล่นใหม่ แล้วก็เกมอัปเดตอะไรแบบนี้นั่นเองผู้ชมครับอ่ะเราปิดไปเลยนะ วิธีที่สองนะครับ ให้เรามาที่เว็บไซต์ของผมนะครับอ่ะเดี๋ยวเรา refresh แป๊บหนึ่งนะครับ มาที่เว็บไซต์ของผมนะครับ แล้วก็มาด้านล่าง นี่ อันนี้จะเป็นตัวไฟล์ล่าสุดนะครับ นี่ นี่ครับแอปเจ็ดเนาะ แล้วก็ทำการดาวน์โหลดให้เรียบร้อยเนาะ One New Seven โอเคครับผม หลังจากดาวน์โหลดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ อย่างแรกเลยนะสำหรับใครที่อัปเดตเกมนะครับ ไม่ต้องลบเกมออกนะ ไม่ต้องลบเกมออกสำหรับผู้เล่นใหม่ที่ยังไม่ได้ติดตั้งเกมนะครับ ก็สามารถติดตั้งเกมตรงนี้ได้เลย นี่ครับ ติดตั้งได้เลยนะทำการติดตั้งทับไปเลย ติดตั้งไปเลยนะครับ จะอัปเดตเกมหรือว่าจะติดตั้งเกมใหม่ก็กดติดตั้งไปเลยนะครับ อันนี้ผมไม่ได้ลบเกมนะ เมื่อกี้เราจะค้างอยู่หน้าแรกไม่สามารถเข้าได้ใช่ไหมครับ มันจะขึ้นอัปดงอัปเดตหรืออะไรแบบนี้อยู่นะครับ เดี๋ยวลองติดตั้งตัวนี้ดู ติดตั้งเรียบร้อยแล้วทำการกดเปิดเกมเลย อันนี้เปิดเกมมาแล้วนะครับ เมื่อกี้มันจะมีการดาวน์โหลดตัว patch ใช่ไหมเดี๋ยวอนุญาตตรงนี้ก่อน มันจะมีการดาวน์โหลด patch กรอบสีเขียวๆหรืออะไรแบบนี้นะครับ อันนี้ก็มีดาวน์โหลด patch แค่ตรงนี้นะครับหนึ่งร้อยหกสิบ กว่าเมกนะ อันนี้ขึ้นอยู่กับความเร็วอินเทอร์เน็ตของแต่ละท่านนะครับ ผมผมจะโหลดค่อนข้างแบบรวดเร็วนิดนึงนะครับ ไม่ได้เร็วมากนะ เน็ตประมาณแค่ร้อยเมกเองนะ ไม่ได้เร็วเท่าไหร่ โอเค นี่ครับ อ่ะมี patch อีก patch หนึ่งนะ รอครับ นี่ อันนี้จะเป็นเวอร์ชั่นใหม่แล้วนะครับ จะมี patch ย่อยๆ นู่นนี่นั่นมากมายเลย นี่ครับ อ่ะ เดี๋ยวรออีกสักนิดนึงนะครับ รอ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อีกรอบหนึ่งนะครับ นี่ อันนี้จะเป็นรหัสเดิมที่อ่ะผมล็อกอินไว้นะครับ ประมาณนี้ อ่ะ เราสามารถทำการเข้าได้ไหมเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ อันนี้ติดตั้ง เอ พี เค เวอร์ชันใหม่เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่รอก่อนนะ รอเซิร์ฟเวอร์ขึ้นก่อนเดี๋ยวรีบกดนะ นี่ครับ รอเซิร์ฟเวอร์ขึ้นพอกดไปนะครับ มันก็จะมี patch อีกนิดนึงนะครับ มันมี patch เล็กๆน้อยๆแบบเยอะนะ โอเคครับผม หลังจากที่เข้าเกมมาแล้วมันก็จะมี patch ให้เราดาวน์โหลดนั่นเองท่านผู้ชมครับ หลังจากดาวน์โหลด patch เรียบร้อยนะครับ ก็สามารถเข้าเกมได้ปกติเลยนะ นี่ครับ อันนี้เราเข้ามาอยู่ในเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองท่านผู้ชมครับ นี่ มีอะไรเด้งมาเต็มเลย เกี่ยวกับการอัปดงอัปเดตนะ นี่ อันนี้เข้ามาเล่นได้ปกติเลยนะครับนะ อันนี้เป็น ไอ ดี ที่ผมล็อกอินค้างไว้ เหมือนเดิมนะครับผมสำหรับผู้เล่นใหม่นะวิธีการสมัครเดี๋ยวเราไปแนะนำกันนิดนึง สำหรับขั้นตอนการสมัครเกมสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับนะก็แอปนี้เลยเนาะเดี๋ยวลองสมัครให้ดูนะครับ แนะนำนะครับให้ใช้ Wi-Fi ในการสมัครนะไม่ค่อยมีปัญหาที่ผมลองสมัครดูนะครับ ปิด จี พี เอส ด้วยนะครับนะ การสมัครก็ให้กดตัวนี้นะครับ แล้วก็ใส่ ไอ ดี เนาะแล้วก็ตัวรหัสที่ทุกท่านต้องการลงไป นะครับ ประมาณนี้กดติ๊กถูก แล้วกดตัวนี้นะครับ ปุ่มเขียวเนาะมันจะติดสองช่องนี้นะครับ ก็จะเป็นชื่อกับเลขจีนนะครับ หาได้จากไหนหาได้จากตัวเว็บไซต์ผมเลยนะครับ อยู่ด้านล่างเนาะ นี่ไปก๊อปมาใส่เนาะมีชื่อภาษาจีนแล้วก็ตัวเลขก็ก๊อปมาใส่ได้ประมาณนี้ใช่ไหมครับ กดปุ่มเขียวดูนะ เนี่ยครับผมก็สมัครได้ปกติ ผมก็สมัครได้ปกติ แต่ตอนนี้ผมสมัครช่วงประมาณสักตีสองตีสามนะ ได้ปกติเลยนะครับอันนี้ ไอ ดี ใหม่ที่เพิ่งสมัครสดๆร้อนๆเลยนะครับนะ ก็อย่างที่บอกไปนะครับ การสมัครแนะนำให้สมัครผ่าน Wi-Fi นะครับ ปิด จี พี เอส ด้วยนะครับ ถ้าใครมีคอมนะครับ ลองสมัครผ่าน Emulator ดูนะครับ พวก แอล ดี Player BlueStack หรืออะไรแบบนี้นะ ส่วนใหญ่ผมสมัครไม่ค่อยติดปัญหานะ ที่สมัครผ่านโปรแกรมพวกนี้นะครับนะ แนะนำก็คือ Wi-Fi นะครับ ใช้เน็ตมือถือมันชอบติดในส่วนของตัวการยืนยันไม่ผ่านนะ อันนี้ก็สมัครให้ดูสดๆร้อนๆเลยก็ผ่านปกติเลย เนาะ เดี๋ยวเราเลือกเซิร์ฟเวอร์ ใหม่ๆแล้วกันตัวนี้นะครับ เดี๋ยวลองเข้าไปดูว่าสามารถเข้าไปเล่นได้จริงๆนะ เนี่ยครับ เราสามารถตั้งชื่อได้แล้วเนี่ย ชื่อซ้ำอีกหรือเปล่าไม่รู้นะ เนี่ยแจม แจม Jameindy เฮ้ย เอเนลก็อดเอเนล อย่างเจ๋งเลย เนี่ยครับ รอโหลด patch ตัวนี้ เนี่ย เราก็เข้ามาเล่นได้ปกติ อันนี้คือ ไอ ดี ใหม่ที่เพิ่งสมัครในคลิปนี้เลยนะครับนะ ไอ ดี ผมก็สุ่มๆเอามากรอกนะ เออ ประมาณนั้น เนี่ย เพิ่งสมัครเนี่ย Jameindy นะครับ ไม่ใช่เจมนะ Jameindy นะ กราฟิกมันดูดีขึ้นเลย เนี่ย มันก็สมัครได้เรื่อยๆ อย่างที่บอกไปนะครับ ใครจะสมัครแนะนำให้สมัครผ่าน Wi-Fi นะครับ แล้วก็ แนะนำในส่วนของตัวผ่าน Emulator ได้ก็ดีนะครับ หรือไม่ก็ผ่านมือถือนะครับ ลองสุ่มดูนะ แล้วก็เวลาที่เราก๊อปตัวเลขมานะครับ ดูให้ดีด้วยนะ บางทีเราก๊อปมาไม่ครบนะครับ มันก็จะไม่สามารถสมัครได้นะ เออ ประมาณนั้นดูมาให้ดีด้วยนะครับ เอาเป็นว่าวันนี้ก็ฝากท่านผู้ชม ไว้เพียงเท่านี้แล้วกันเนาะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
やる気か。ぶん殴る。ガトリングガトリングぶん殴る。ぶん殴る。おりゃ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 。おりゃぶん殴る。ガトリングガトリングどけ。おりゃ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 。ぶん殴る。ぶん殴る。おりゃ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 。ガトリングどけ。ぶん殴る。ガトリング。